ต้องรอแบบเน่ามาเน่ากันใครใครเอาที่รถตู้หรือรถตู้กระตากมาอยู่ที่ตรงนี้ ตอาแล้วตื่าได้ไหครับหมอเราไม่ได้ตื่นไม่เาตอนนั้นพี่ตีบอกอม่ากดี